ทริปบังเอิญอีกแล้ว มาถึงอยุธยานะคะ ที่วัดใหญ่ใช่ไหมชัยมงคลนะ
ใช่
วัดใหญ่ชัยมงคลทุกคน แต่ตอนนี้คือแบบปวดเข้าห้องน้ำมากเลยอะ แม่ดิฉันนะคะ ได้เจอกับเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนาน10 ปี เขาก็เลยแบบมีความฟินมากๆ ถึงกระบวนการการบริจาคเงินนะคะนี่มาทุกคน <laughs> เราต้องมาอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ชาวยูทูบเบอร์ของพวกเรา <laughs> และลูกเพจ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าโบสถ์อันใหญ่แล้ว คือแบบชุดเนี้ย <laughs> คือแต่งมาเดินห้าง คิดว่าแอร์คงหนาวมากวันนี้ฉันต้องได้เดินช้อปปิ้งแน่ๆ แต่ว่าลมพัดลมเพอยู่ดีๆ ก็คือ ได้มาเดินวัด ที่วัดอะไรนะ อีกรอบ วัดใหญ่ชัยมงคล ซึ่งแดดตอนเนี้ยทุกคนแบบ มันก็ร้อนประมาณนึงอะ แต่ว่าตรงเนี้ยคือสวยมากแบบมองไปข้างหลังอะตรงเนี้ยจะเป็นรูปพระพุทธรูปแบบว่าเรียงกันหลายๆอันอะ ดูแล้วไม่กล้าพูดเสียงดังเลยอะ <laughs> แต่ว่าพูดเสียงดังก็แบบไม่ดีอะเนาะอยู่ในวัดต้องแบบเรียบร้อยนิดนึง คือมันร้อนนะ แต่มันก็รู้สึกดี รู้สึกว่าอากาศโปร่งใสมากๆที่อยุธยาตรงนี้เนาะ นี่จะเป็นรูปพระพุทธรูปแบบ เป็นส่วนผสมของ ดูจีนๆไหม จีนๆไทยๆ เดี๋ยวเราจะไปเดินตรงนู้นหรือเปล่า ตากล้องไม่คุยกับพี่เลย <laughs> ไม่อีกอย่างเนี่ยก็คืออะไรรู้ปะล่าสุดจะบอกว่าเราอะตั้งใจทำแผ่นพับใช่ไหมเป็นแบบบทสวดมนต์เพราะว่าตอนที่อยู่กรุงเทพอะ เราอะเคยแบบไปหยิบบทสวดมนต์มาที่วัดพระแก้ว แล้วทีเนี้ย ก็คือเอาไปบริจาคแค่วัดเดียว แต่ว่ายังไม่ได้แบบเอาไปคืนวัดพระแก้วสักที แล้วทีเนี้ยน้องสาวก็บอกว่าที่เราไม่ไปคืนอะเพราะว่าเราอะมัวแต่ขี้เกียจอยู่ไง ก็คือขี้เกียจแบบไปวัดใช่ไหมแล้วแบบด้วยความที่มันเหมือนเพิ่งแบบโควิดผ่านมาอะไรเงี้ย ก็คิดว่าเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์เนี้ยจะเอามาให้ที่วัดแล้ว แต่ว่าก็ลืม <laughs> จริงๆ ถ้าสมมติว่าเอามาเนี่ยก็คงได้เอามาที่แบบให้วัดนี้ด้วย แต่ว่ายังอยู่บ้านอยู่เลยบทสวดที่ปริ้นมาแล้วเนี่ย นั่นแหละ เข้าไปดูข้างในนิดนึงไหม โอเคทุกคนเนี่ยตอนเนี้ยเราอะเข้ามาอยู่ตรงที่เป็นโบสถ์อันใหญ่ตรงนี้แล้ว ถ้ามองขึ้นไปมันจะสูงสูงมากเลยอะ แต่ทุกอย่างในนี้ก็คือดูแบบ ดูโบราณจริงๆ <laughs> นี่ แล้วมันจะไม่ค่อยเหมือนวัดอื่นปะหรือว่าไม่รู้ว่าวัดอื่นอะแบบมันใหม่หรือเปล่าไงแต่ว่าวัดนี้ก็คือแบบว่ามันจะมีพระพุทธรูปแบบเรียงกันยาว สุดรอบๆแบบนี้เลย แล้วก็ถ้าคือมองออกไปข้างนอกก็จะเป็นธีมเดียวกัน <laughs> แต่ตอนเนี้ยคือร้อน โอเคเดี๋ยวเราแบบจะเดินวนอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่ามันเหมือนว่าเราเดินเขาเรียกว่าเวียนเทียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็จะเดินไปฝั่งนี้แล้วเราค่อยเดินกลับไปตรงนู้น ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินขึ้นไปข้างบนสรุปก็คือไม่เดินรอบฝั่งนี้แล้วเพราะว่าร้อนแล้วก็ คิดว่ามันน่าจะคล้ายๆกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนเพราะว่าพิมพ์บอกว่ามันจะมีแบบให้เห็นรอบเมืองอยุธยา
เดี๋ยวไปอีกที่นึง เดี๋ยวไปอีกวัด
เดินขึ้นนี้แป๊บนึงปะ รอ
ไกล เดี๋ยวไปอีกวัดหนึ่งอ่ะ
แป๊บเดียวเอง
อีกวัดหนึ่งอยู่นะไปก็ไป
แป๊บเดียว
รอข้างหน้านะเร็วๆ
โอเคตอนนี้พ่อเร่งแล้วพ่อบอกว่าเดี๋ยวไปอีกวัดหนึ่งเดี๋ยวไม่ทันแต่ว่าเราก็อยากจะพาทุกคนไปเที่ยวเดี๋ยวไปเดินไป แต่ตอนเนี้ยไอ้พื้นตรงเนี้ยที่เป็นทางขึ้นน่ะก็คือใหม่
มองไม่ค่อยเห็นเลย
เหมือน มีการทำนุบำรุงเรียบร้อย
แบบ
ไปเดินอย่างรวดเร็ว นี่ขึ้นมาถึงจุดที่เขาบอกว่า ให้ดูวิวแล้ว นี่ วิวก็คือแบบเป็นต้นไม้ ทุกคนรอเราอยู่นะ เราจะเดินแบบวนแบบเร็วๆนิดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะไปกันอีกวัดหนึ่งนะคะ คนล่าสุดตอนขึ้นมาก็ว่าเหนื่อยแล้วนะแต่ตอนลงก็คือเสียวเลยจริงจังแล้วมุมที่มองลงมาข้างล่างก็คือแบบดูสวยงามมากอะ แม้คือมีความอลังการอยู่ประมาณหนึ่ง คนเร่งก็คือเร่งมากเราก็คือรีบมารอถึงรถเลยแต่แบบอ้าวเจ้าตัวอยู่ไหนอยู่หน้าห้องน้ำจ้า
ก็เมื่อกี้เราเพิ่งได้ไปเช็คคลิปกันนะว่าแบบเสียงของพิธีกรของเราเนี่ยเป็นยังไงแล้วล่าสุดก็คือเสียงดีมากก็คือเสียงลมเสียงรถเสียงเครื่องยนต์อะไรก็คือไม่ได้ยินเลย
เหมือนตอนนี้มีเพิ่งรถมีผ่านไปเนาะ
ใช่แล้วก็มีเสียงคนพูดคุยอะไรเงี้ยก็คือแบบไมค์มันตัดเสียงได้ดีมาก
ได้ดีสุดๆไมค์ที่เราใช้นะคะตอนนี้ก็จะเป็น
ใช่
Boya M1 นะถ้าใครที่สนใจนุ่นมี2อย่างก็คือ Boya M1 กับ Boya M1 Pro นะก็สามารถติดต่อได้ที่ไลน์นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกวัดหนึ่งเลยเนาะว่าจะเป็นวัดอะไรไปเลย นี่นะคะเราก็อยู่กันที่วัดพนัญเชิงวรวิหารนะพระอารามหลวงชั้นโทนะคะซึ่งน้องบอกว่าดูดีมากแต่ เราก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะวัดนี้ นึกว่าเราเคยมาหลายวัดแล้วนะที่ดังๆอะแต่ วัดนี้ยังไม่เคยนะเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าเป็นไงค่ะตอนนี้นะเราก็ให้น้องไปจอดรถแล้วส่วนเราก็มารอนะคะแล้วตอนก่อนจะเข้าเนี่ยวันนี้ก็ต้องมีการถอดรองเท้าด้วยนิดนึงคือถ้าใครที่จะมาก็แนะนำว่าให้ใส่ถุงเท้ามานิดนึงนะเพราะว่าจะได้เท้าไม่ดำจะบอกว่าวัดเนี่ยเหมือนจะแบบไม่ใช่เป็นวัดแบบไม่ใช่แนวท่องเที่ยวป่ะเพราะว่าพิมพ์รู้จักไหม ใช่แบบมันดูแบบไม่ใช่วัดแนวท่องเที่ยวแต่ว่า เหมือนเพื่อนแม่เขาแบบชอบมาว่านั่งสมาธิอะไรอย่างนี้แล้วก็ดูข้างหลังก็จะมีคนที่ใส่ชุดขาวเหมือนมาวิปัสสนาอะไรประมาณนี้เนาะในตอนนี้เราก็มาใส่ถุงเท้าแป๊บหนึ่งเพราะว่าแม่ไปหาถุงเท้ามาในรถนะคะดันเจอ2คู่เราก็ได้ <laughs> ใส่ถุงเท้าคุณได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ ไป มาสแกนนิ้วก่อน 36.5 เพราะอะไรเพราะเมื่อกี้แบบโอ้โหร้อนเลยอะ แต่ว่าวัดนี้ไม่ร้อนเพราะว่าแบบมี <laughs> พัดลม แล้วก็มีร่มด้วย เติมน้ำมันไหมพิมพ์ ทำบุญเติมน้ำมันกัน คือก่อนดูดวงประจำเดือนนี้ใช่ไหมเราก็เข้าไปดูใน YouTube ทุกๆเดือนใช่ป่ะว่าจะเกิดอะไรประมาณไหนไงแล้วเขาก็มีแนะนำให้ทำบุญแบบวันนู้นวันนี้แบบกี่บาทอะไรเงี้ยซึ่งเยอะมาก
เจ้าวัดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจ้าวัดพนัญเชิงวรวิหารด้วยความเคารพอย่างสูง
ของเราก็คือจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าถือว่าได้มาทำบุญแล้วก็น่าจะดีขึ้นดีขึ้น เฮงๆรวยๆไปด้วยกัน <laughs> ขึ้นครับ
พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรของวัดพนัญเชิงวรวิหารทุกรูป และขอเจริญพรเชิงวรวิหารแห่งนี้ขณะนี้ทุกท่าน
ค่ะ อันนี้ด้วยไหม อุ้ยมีเสียงเซียมซีด้วยอ่ะ คนตอนนี้เราก็มา
ไม่ว้าวุ่น
ลอยอันนี้ลอยเทียนประจำวันเกิดกันนะคะ
ไม่ฟุ้งซ่าน
กับน้องสาวเพราะว่าน้องสาวเกิดวันอาทิตย์เหมือนกันเลยแล้วเมื่อกี้เสียงเซียมซีก็ได้เลขเดียวกันอีก
หรือมาสวดมนต์แล้วเกิด ขึ้นในใจ
แล้วเกิดวันเดียวกันด้วยนะ
ใช่แล้วก็เกิดวันเดียวกันแล้วก็เมื่อกี้ก็ได้เลขเดียวกันสงสัยอยู่ด้วยกันมากเกินไป
บางคนก็ชอบ การสวดมนต์
คือถ้าแบงค์หมดสามารถสแกนพร้อมเพย์ได้เช่นกันนะคะ
ผู้ที่รู้จักสนิทคุ้นเคย ชักชวนเชิญไปในตัว
โอเคทุกคนเมื่อกี้เราไปสแกนมาเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเรามีแบงค์ใหญ่ก็
โยมท่านใด
ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้
ที่อยากจะตัวอย่างง่ายๆก็โยมเข้ามาที่วัดพนัญเชิงวรวิหารนี้ไม้ธูปเทียน
นี่ ไปค่ะใครเกิดวันอาทิตย์นี่อนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกัน
จุดบูชาองค์พระนำแผ่นทองไปปิดที่องค์พระ
มีความทำบุญแบบทำบุญออนไลน์
มีขยะมูลฝอยเล็กๆ
แล้วฉันชอบความวัดนี้ที่แบบ
แล้วเขาปล่อยยังไงอ่ะ
จิตใจของเรา
มีความเอฟเฟกต์แบบ
ถือให้หน่อย
ถ้าอยากจะปฏิบัติให้เป็น
จีนนิดนึงอ่ะหาพ่อกับน้องไม่เจอแล้ว
ที่น่า
เดี๋ยวเราเดินไปรอบๆก่อนเนาะเพราะว่าเราแบบแวะทุกสถานี station เลยทีเดียว
พอใจ สำหรับการ มีขยะมูลฝอย
ตอนนี้ทุกคนก็กำลังนั่งฟังธรรมกันนะคะ
เราเห็นเราก็หยิบเก็บทิ้ง นะต่างแต่
เฮ้ยพิมพ์ตรงนี้สวยมาก
แล้วเราเห็นทิ้ง
ดูมีความ
ลงถังขยะ
เดินทางเดียวนะเป็น
สวยงามปะ
ก็
แบบวัน
อ้าว
ทำให้
เว
อ๋อเขาให้เดินทางเดียวเหมือนออกแนวเดินจงกรมอะไรแบบนี้
พื้นที่นั้นๆก็สะอาด เรียบร้อย
เออใช่ใช่
มองแล้วก็สบายมองไปแล้วเห็นรูป
อยากทำบุญน้ำอ่ะ
ตามองเห็น ด้วยตา
นี่ ทำบุญน้ำอ่ะ
ได้ยินทางหู รู้สึกทางใจ อันนั้นคือผลที่สืบเนื่องกัน
สแกนได้
นี่ก็เรียกว่าการปฏิบัติธรรม
เดี๋ยวนะ
ญาติโยมมาสวดมนต์
เอากี่ขวดดีอ่ะ จริงๆมันมีเลขอยู่นะตอนที่เราไปฟังเขาไอเนี่ย
เกิดความ วุ่นวาย เกิดความ
ขนาดนั้นเลย
สับสน
ใช่คือแบบมันมีเลขอะ
เกิดความเคลือบแคลงสงสัย
ที่จะแก้อะไรพวกเนี้ยแต่ว่าลืมน่าจะประมาณ 6หรือ7 ขวดเนี่ยแหละ
ในปัญหาชีวิตบางประการแก้ไขไม่ตกแก้ไขปัญหา
ของพี่ 60 แล้วเวลาทำบุญในเนี้ยเขามีแบบ
ชีวิตมนุษย์ที่เกิดมานั้นไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหา
ลดภาษีให้ด้วยนะ
เป็นชีวิตที่สบายไม่ต้องทำอะไร
แล้วเขาจะส่งไปให้ในอีเมล <laughs> ลดหย่อนภาษีได้
แต่ อุปสรรค
เรียบร้อย ไป6 ขวด
ปัญหาเป็นธรรมชาติแก้ไขปัญหา
โอ้ยพี่
บางคนอาจจะปัญหามากปัญหาน้อยของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน
ดู โอ้
บางคนอาจจะเคยเจอ
ยองค์ใหญ่มาก
อารมณ์ที่ ทบทวนดีๆถ้าเกิดว่าคิดทบทวนไม่ดีก็ผิดพลาดอาจเกิดเป็นปัญหาใหญ่
ทุกคนกลับไปที่รถกันยัง ไม่ได้แบบเดินรอบขนาดนั้นเพราะว่าเราแบบช้านิดนึง
เมตตา
รับน้ำฟรีซะหน่อยนะคะ
อุทิศ
ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้เนาะก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนุ่นได้ที่ YouTube ช่อง Araya Psk นี้เลยนะคะแล้วเราก็จะมีการแบบไปทริปแบบงงๆกันอีกนะสำหรับวันนี้นุ่นก็พอแค่นี้แล้วกันเนาะเพราะว่า คือแขนเต็มมาก